สวัสดีค่ะ พบกับพี่จินนี่อีกแล้วนะจ๊ะในช่องจินนี่พาเพลินจ้า มื้อนี้พี่จินมาอยู่คอกหมูนะจ๊ะ หมูขี้ไหล หมูขี้แตกพี่น้องจ้า พี่จินนี่ มี แนวทางแก้ไขเนาะจ้ะ เฮ็ดแนวใดหมูขี้แตกขี้ไหลมันสิเซาเนาะจ้ะคือวัตถุดิบเฮา จากสวนเฮาเองเลย ต้นกล้วยก็จะมีกล้วยเนาะจ้ะมีลูกกล้วย นี่แหละค่ะ ตัวที่เฮ็ดให้หมูขี้ไหลหาย กล้วย กล้วยน้ำว้านะจ๊ะกล้วยน้ำว้าดิบ เนี่ย มีประโยชน์มากนะจ๊ะ หมูขี้แตกขี้ไหลนะจ๊ะสับ น้อยๆสับชิ้นเล็กๆนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จินจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะกล้วยตัวนี้นะจ๊ะช่วยในเรื่อง ทำให้ หมูหายหายจากขี้ไหลขี้แตกนี่หายเลยจ้ะ หมูน้อยหิวสังลองเซงแดง หมูน้อยประมาณนี้เนาะค่ะเพิ่งออกเพิ่งออกนมแม่มาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง รู้สึกว่า จะขี้ไหล ขี้แตกเนาะจ้ะ กล้วยดิบนี่ล่ะพี่น้องจ๋าสับเลย เป็นต้นน้อยๆ หมูเฮาสิเซาขี้แตก เฮ็ดให้หมูบ่ขี้แตกพี่น้องจ๋า กล้วยดิบนี่ล่ะ ยาสั้นเลิศเลย สับตอนน้อยๆเด้อจ้าหมูน้อย แขวบ่มีจะได้ยำง่าย ลดอาการท้องเสียขี้แตก ขี้ไหลของหมูน้อยได้จ้า ผู้ใดที่เลี้ยงหมูเนาะจ้าที่หมูมีอาการ ขี้แตกขี้ไหล ลองนำวิธีนี้ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า กล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องจ้ากล้วยดิบ สับๆน้อยๆแบบนี้ โอ้ห้องคักแล้ว ห้องอย่างใหญ่แล้ว นี่เด้อจ้าสับได้ประมาณนี้แล้วอันนี้ประมาณหวีหนึ่งเนาะค่ะ เฮาสิผสมใส่กับเกลือนิดนึง ใส่เกลือเนาะจ้ะ โรยๆให้ใส่ผสม มือสวมถุงยางนี่เด้อจ้ะเดี๋ยว มือจะดำคลุกเข้า ให้มันเข้ากันกับเกลือ โอเค ได้ประมาณนี้แล้ว ตักให้หมูเลยจ้ะ อุดอิดลูก อ่า เขาก็จะมากินเนาะค่ะ เนี่ย เนี่ยจะลดการท้องเสียของลูกหมูได้เนาะจ้ะ แบบนี้เนาะค่ะ เทเลย เพิ่นก็สิมากินนี่ อ่า นี่จะแก้ได้เนาะค่ะ แก้อาการท้องเสียขี้ไหลของลูกหมูได้จ้า อ่า คลิปนี้พี่จินก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้า